ดำเนินการเลย
อาวุธคืออะไร
แป๊บเหมือนเดิม
อืมเป้าหมายอยู่ที่
เป็นบาตัวหลังเลยกับพวกเด็กๆเขาพวกหน้าอ่อนเขาเลยนะแต่ว่ากดเลยปึ้มเข้าหน้าเนี่ย
อืม ครับ เข้าหน้าทีแรก
ใช่ทีแรกเข้าหน้าเลยผมตีไปสักสามทีแล้วมันก็วิ่งไปลื่นล้มใต้ราวผ้าน่ะ
ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะเกเรจนถูกจับกุมตั้งแต่อายุเพียงแค่เก้าขวบก็ถูกส่งตัวไปที่สถานพินิจจนอยู่มาวันหนึ่งเขาได้ถูกคู่อริลุมฟันไปถึงร้อยเข็มและยิ่งไปกว่านั้นครับเขาเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นจนกลายเป็นนชผ่านมาทั้งหมดอีกห้าเรือนจำผมจะพาทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่าเขาเรียกผมว่าเสือในรบน
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสือในโอ้โหจำมือทีกี่ปีแล้วเนี่ยเรา
สวัสดีครับผม สิบยี่สิบกว่าปีครับ
เกือบสามสิบด้วยซ้ำตั้งแต่ห้าศูนย์
ใช่ครับ ใช่ครับจะเจอรอบสุดท้ายที่เกมเกมใช่
ใช่ไหม <laughs> เกมพร้อมกันแล้วก็โดนอุ้มไปด้วยกันด้วย
ที่ไปด้วยกันใช่ ใช่
โดนอุ้มพร้อมกันแต่แยกกันไป
ใช่ผมไปแดนสามโค้กไปแดนสี่
เออ ครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินข่าวเสือในเลยนะเนี่ยขอโทษนะเพื่อนผมนึกว่าเพื่อนแบบเฮ้ยล้มหายตายจากไปไหนแล้ว
ใช่เคยมีข่าวอย่างนั้นออกมาเหมือนกัน
อืม
ตั้งแต่พิเศษทนว่าผมตายแล้วอะไรเงี้ย
อืมแล้วต้องบอกกันเลยครับ อี พี นี้ story แน่นมากๆตั้งแต่สถานพินิจติดสถานพินิจตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบแล้วที่สำคัญเนี่ยคือรับงานจ้างตั้งแต่รอบแรกเลยตั้งแต่ติดสถานพินิจเลย
ใช่
วันนี้น้องๆหลายคนที่ได้ดู อี พี นี้นะก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วที่ทางช่องเรายังไม่เคยนำเสนอเลยนะกว่าจะเป็นเสือในทุกวันนี้ผ่านมากี่แผลไม่รู้ต่อกี่แผลฮะเจ็ดสิบหนึ่งก็มาแล้ว
เยอะครับ เจ็ดสิบหนึ่งก็โดนมาแล้ว
อ่าโดนลุมฟันเป็นร้อยแผลก็มาอ่ะนะครับเรื่องทั้งหมดนี้จะอยู่ในเรื่องราวของเสือในแห่งราชบูรณะเอาละก่อนอื่นแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับเพื่อน
สวัสดีครับผมชื่อสุพรรณแก้วฉลาดครับเด็กราชบุรณะหรือว่าเขาเรียกเสือในครับ
เสือในนี่มาจากไหน
มาจากสถานพินิจ
เพราะว่าอะไร
เมื่อก่อนรับจ้างตีเขา
เอาล่ะแต่นั่นคือความคิดของเด็กอายุสิบเอ็ดนะ
ใช่
แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวพวกนี้ต้องย้อนกลับไปในครอบครัวเอาตั้งแต่เกิดเลยดีกว่าเสือในเป็นคนเกิดที่ไหน
เกิดที่ กรุงเทพครับ
ราชบุรณะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เกิดเลย
น่าจะเกิดเลย
คุณพ่อเป็นคนที่ไหน
ต่างจังหวัดครับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์คุณแม่
ใช่ครับโคราชแต่ผมมาเกิดที่กรุงเทพ
แล้วเกิดมามีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับ
สามคนครับ
เราเป็นคนที่อะไรฮะ
คนที่สอง
คนที่สอง
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เราเกิดมาเนี่ยในครอบครัวฐานะพ่อแม่เป็นไงบ้างคุณพ่อทำงานอะไรคุณแม่ทำงานอะไร
ก็ พ่อทำงานขับรถเมล์เราจำความได้ก็คือพ่อแม่เราขับรถเมล์ไปกับรถเมล์แล้วอะ
อืม
ก็ไม่เชิงว่ายากจนอะไรก็พอมีกินมีใช้อะไรเงี้ยไม่ถึงก็อดอดอยากครับ
จบการศึกษาชั้นอะไร
ยังไม่จบป หกเลยครับ
ไม่จบป หก ด้วยเกิดอะไรขึ้นนะเป็นเพราะอะไร
ใช่ โดนจับ
โอ้ โหเสือใน ผมสัมภาษณ์มาเนี่ยน้อยคนมากเลยนะ
โดนจับครับ
มาโดนจับตั้งแต่ชั้นประถมเนี่ยชั้นประถมอะไร
ใช่ครับ ประถมศึกษาปีที่สาม
ประถมสามปีที่สามเหรออายุเท่าไหร่วะทีมงานเก้าขวบโดนจับแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วโดนจับแล้วก็มาจริงๆจังเลยคือเนี่ยตอนอายุมาสิบเอ็ด
เราเราเริ่มมาเข้าวงจรของของตัวฉี่ม่วงแล้วเหรอ
เริ่มขายแล้วครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วขายด้วย
ใช่
ใช้ด้วย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะจุดเริ่มต้นอะไรไหนผมอยากจะรู้ว่าเด็กเก้าขวบอ่ะทำไม
จุดเริ่มต้นเลยคือ
ทำไมไปดีลองเร็วจังเลยอ่ะ
เราเนี่ยเห็นเพื่อนมีจักรยานนะสมัยก่อนใช่ไหมแต่งสกอร์เปียนแต่งอ่าฮาโลอ่าเราก็อยากจะมีมั่ง
อืม ครับ ฮาโลอ่า อืมยุคเดียวกันยุคเดียวกัน
นึกออกป่ะ เราก็อยากจะมั่งมีมั่งแต่ทีนี้ในฐานะที่เราพ่อแม่เราไม่มีตังค์
ครับ อืม
เราก็ต้องดิ้นรนหาเอง
ครับ
ขนาดตังค์ไปโรงเรียนเนี่ยเราเองมีมั่งไม่มีมั่งเราก็ไปมีมั่งไม่มีมั่งเราก็ไปจนเราวันหนึ่งเนี่ยเราไปอาศัยอยู่ที่วัด
เพราะอะไรจากที่เราเคยอยู่กับพ่อแม่แต่วันหนึ่งเราทำไมไปอยู่ที่วัด
อ่ะ ก็เพราะเนี่ยเรามาติดของไม่ได้เพื่อนชักจูงนะเราก็อยากจะลองก็มาเจอเนี่ยตีกันเมื่อก่อน
ก๊อฟวัดมะเกลือนะจ่าดุยนะ
อ่ะ อ่ะ ใช่ผมเป็นคนตั้งให้เองนะจ่าดุยเอาถามดูเลย
เอาเหรอ ฉายาจ่าดุยเนี่ยนะ
อ่ะหน้าคังคกเลยถามเขาอยู่ตั้งใคร ผมเป็นคนตั้งให้ใช่
หน้าคางคกนี่ยังไม่เคยเจอเลยหน้าคางคกด้วยเหรอ
ผมอ่ะผมเป็นคนตั้งให้ถามไปดูจริงว่ะ
เออเออ
มันเข้ารอบนั้นก็อยู่กับผมวันศุกร์เสาร์นี่เอาแล้วผมว่าไปทุกวันแต่เราไม่มีตังค์หรอกเมื่อก่อนอะไรแกมันถูกก๋วยเตี๋ยวเรือจานห้าบาทเลย
อืม โอ้อ่ะนี่เปรียบเทียบให้น้องๆเขาฟังนะว่าทุกวันนี้คือสมัยนั้นน่ะคือก๋วยเตี๋ยวเรือแค่ห้าบาทเอง
หน้าโรงหนังดาวนองเนี่ย
ครับ
เรามีห้าบาทแล้วก็เท่ได้แล้ว
อ่า
มีสิบบาทยิ่งโหยิ่งเท่เข้าไปอีก
ครับแล้วเราเข้าไปเกี่ยวพันในตัวฉี่ม่วงนี้ตอนไหน
ตอนเราเรียนป ปสี่แล้ว
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ three in one เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคาสามใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
เห็นเพื่อนก็มีจักรยานทุกคนเราก็อยากจะมีใช่ป่ะแต่เราคือเราไม่เคยไปลักเล็กขโมยน้อยใครไงเรา
อ่าฮะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นแหละคือความที่อยากได้จักรยานเหมือนเพื่อนคนอื่นเขาแต่ความที่พ่อแม่เราเนี่ยทำงานหาเงินมาเนี่ยแทบจะกินก็คือว่าพอพอกินพอใช้
ใช่ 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 ใช่
ไม่มีเหลืออะไรถึงขนาดให้เราไปซื้อตรงนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็เลยหาซื้อเองโดยการที่เราไปแลกกับการที่เราทำผิด
ใช่ อืมใช่
แต่ตอนนั้นเราเด็กเราไม่รู้ซึ่งไม่รู้อ่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะที่เสือในเริ่มเข้ามาคุกคีกับตัวฉี่ม่วงทั้งใช้ทั้งค้าถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกครับ
อ่ะทีนี้แล้ว มาพลาดได้ไงเอาตอนที่เก้าขวบโดนจับ
ก็ซ้อนสามไปกับเพื่อนเนี้ยเมื่อก่อนขี่ วี อาร์ เราก็ซ้อนกลางไป
ครับ
แต่จริงๆแล้วเขาก็ล่อล่อเราแต่เราไม่รู้หรอกด้วยความเป็นเด็กเด็กพลาดมามันก็น้อย
ครับเราอยากได้แค่หมดเงินถูกไหม
ผมเก่งหมดสองถุงสี่ร้อยเมตรอะ
ครั้งแรกอะนะเก้าขวบเนี่ยนะ
ใช่
มันมันโหดร้ายมากนะกับกับเด็กอายุเก้าขวบเนี่ย
เราก็ เขาก็ซัดเราว่าให้เราไหลเราก็ไม่ไหลแล้วว่าเราไม่พูดอะคนอะกลัวคนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ย
เก้าขวบโดนจับคดีไหนแล้วพ่อแม่รู้เป็นไง
ใช่ ถ้าเสียใจก็ไปหาที่โรงพักเราก็พูดอะไรไม่ออกเราผิดอ่ะผมผมก็เลยบอกว่าแม่ไม่ต้องมาเยี่ยมหรอกอยู่ได้ผมอยู่ได้อะไรเงี้ยไม่อยากให้เขาลำบาก
อันนั้นคือคำพูดประโยคที่เราพูดก่อนที่เราจะเข้าไปสถานพินิจ
ใช่ ใช่
เอาล่ะทีนี้เข้าไปสถานพินิจในปีพศอะไรฮะที่โดนจับครั้งแรก
ปีสามสี่เลยฮะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับน้องๆเรามาดูกันครับชีวิตเด็กเก้าขวบเข้าไปอยู่ในสถานพินิจ
สี่ เราก็อยู่กับพวกที่ไปด้วยกัน
ครับพวกที่เข้าไปวันเดียวกัน
เออ ใช่วันเดียวกันเราก็อยู่เราไม่เชื่อใจใคร
อืม ครับ
อยู่สภาพไหนก็สภาพแบบนั้นจนว่ามีวันหนึ่งก็มีเด็กเด็กกรุงเทพนี่แหละจะมาเลื้อยเรา
อืมเราไปอยู่ในหอหออะไร
เออ หอสองใช่
หอสอง อ่ะเอานะครับเสือในเคยโดนจะเลื้อยนะครับเอามาฟังกันดีๆนะอ่ะ
เราเลื้อยพอเลื้อยเราปุ๊บเราบอกเฮ้ยพี่ทำอะไรเนี่ยเราสะบัดมันบอกไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยคืนนั้นเราก็ไม่นอนแล้วมาดึงมือเราเราเราก็เลยสวนกันแม่งใส่กันแม่งเลย
เราใส่เลย
ใส่เลยจนเกมอ่ะ
ก็คือต่อยกัน
ใช่ต่อยกัน
ถูกไหมนานไหม
ก็พักนึงอ่ะจนเจ้าที่ขึ้นมา
อืม ก็แสดงว่าตรงนั้นเป็นยามวิกาลที่คนเขานอนกันหมดแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วส่วนมากผู้ขายใหญ่จะนอนกลางหอนะ
ครับ
ริมริมไม่ค่อยจะมีหรอกถ้าเป็นบ้านเมตตาจะนอนกลางหอถ้าเป็นพวกบ้านกรุณาก็จะนอน
ข้างๆอืม
ข้างๆริมตะแคงใช่ป่ะ
ครับอ่านี่คือเหตุการณ์แรกเลยแล้วสุดท้ายเป็นไงก็มีเจ้าหน้าที่
ใช่ เจ้าที่
ขึ้นมา
ขึ้นมาเอ๊ะวายรายการต่อยแล้วมีเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยเราอ๋อเป็นอย่างงี้ไงอย่างงี้ครับเช้าไปเขาก็เรียกเราไปที่ป้อมก็คือเจ้าที่เขาจับใส่นวมเขาบอกใส่กันจนหมดแรงอ่ะไม่เราก็เขา
อืม มา คือไม่มียกละสามนาทีไม่มีไม่มี
ไม่มีใส่กันเลย
ใส่กันเลย
ใช่
แล้วเป็นไงเสือใน
ก็ผมก็เหนื่อยทั้งคู่
นานไหม
นานอ่ะสิบนาทีได้อ่ะ
สิบนาทีละโอ้ย
โอ้โหเจ้าที่ก็รู้อยู่เจ้าที่แสนเด็กก็ชอบแกล้งก็รู้อยู่เอาง่ายๆเหนื่อยคอเคยแห้งหมดแล้วเราเข้าไปใหม่ๆอ่ะ โอ้โหแม่งเราตั้งแล้วเขาอยู่มานานแล้วอ่ะร่างกายเขาดีกว่าเราอ่ะใช่ป่ะ
อืม อ่าแล้วเหมือนกับฤทธิ์ฤทธิ์ไอตัวฉี่ม่วงอะไรยังอยู่ในตัวด้วยนะยังไม่ฟื้นอ่ะนะ
ใช่ ใช่โหน็อกขนาดเราน็อกน็อกเป็นเป็นเป็นอาทิตย์อะ
อืม
นอนอยู่กินนอนกินนอนอยู่นั่น
นะฮะ
กว่าจะฟื้นตัว
อ่าแต่หลังจากต่อยที่สิบนาทีก็ไม่มีการแพ้ไม่มีการชนะเพราะว่าต่างคนต่างไม่ยอม
ใช่ ใช่
สุดท้ายแล้วก็
เขาให้มาจับมือกันเออตั้งแต่ใช่แล้วมีเหตุการณ์ไอ้คนนี้อีกผมก็โดนตีอีก
จับมือกัน อันนี้คือเหตุการณ์แรก คนนี้เขาเป็นขาใหญ่ไหมหรือว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นขาใหญ่ถูกไหม
ใช่เป็น คือว่าเหมือนตรงยอดบ้าอะไรประมาณนี้คือว่าอยากจะเป็นมาเฟีย
อ่าครับ อืม
แต่มันเป็นไม่ได้ไงมันมีดวงดาวสกัดอยู่
เอาล่ะแสดงว่าจะต้องมีเกิดเหตุมีการสกัดดาวรุ่งเกิดขึ้น
เออว่า ใช่เมื่อก่อนใครใครคิดว่าเราเด็กคลองเตยหนึ่งผมไม่เคยอยู่กับเด็กราชบุรณะสองผมคุกคีกับพวกเด็กคลองเตยมาตั้งแต่บ้านแม่ตา
ครับ อ๋อ
เขาเป็นคนปั้นผมมาอะไรเงี้ย
อืม
มีเด็กคลองเตยอ่ะยุเราพวกไอ้เหยินเจ็ดสิบไร่บอกไอ้ตีเลยตีตีแม่งเลยอะไรเงี้ย
ครับ ไอ้ไอ้ตีแม่งเลยเนี่ยหมายถึงคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาเหลือเหตุการณ์เดียวกันไหม
ใช่แต่เขาไม่ถูกกันอะไรเงี้ยแต่คือไม่กล้าไฟ
อ๋อเหตุการณ์ อืม อ๋อ
อ๋อ ใช้เราเป็นเป็นมือฆ่าอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนมากบ้านเด็กเขาจะปั้นอย่างเงี้ยพวกเด็กจริงป่ะ
อืม ครับ
พวกเด็กหน้าอ่อนแบบว่าตีพวกอีโกอะไรพวกเงี้ยแต่
อืมอืมเห็นแล้วแบบว่ามีแววเฮ้ยนี่มันสู้คนเว้ย
ใช่แต่เขาไม่กล้าไม่กล้าไฟกันเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวหนุนหลังเองนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวกูเป็นแบ็คให้มึงเอง่
ใช
ระยะเวลาจากที่เราต่อยกันตัวตัว
ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะน้องๆสองอาทิตย์นะเรื่องนี้จึงเกิดขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ มึงเปิดแผลเดียวไม่ให้กล้าเล่นกับมึงเลย
อืม
เราก็เอาดิ
พอพูดมาแบบนี้เรารู้สึกว่าเอ้ย
ใช่เราก็เอาดิมา
มันได้ผลประโยชน์เว้ย
มันได้ผลประโยชน์แล้วใช่ป่ะ
เออ ครับ
ผมมีแบ็คอยู่แล้วอ่ะผมไม่ผมไม่กลัวอยู่แล้วเพราะใจผมก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
อ่า ครับ อืมช่วงเวลาตอนนั้นคือตอนนั้นเราในกลุ่มของสถานีทำอะไรอยู่
กำลังเข้าแถวกินข้าว
เอาล่ะกำลังเข้าแถวกินข้าว
คือว่าไม่ต้องเดินตามหา
ข้าวเที่ยง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ไม่ต้องเดินตามหา
เพราะว่าก่อนกินข้าวต้องมาเช็คยอด่เข้าแถวกันที่
ใช ใช่เป็นจุด
กลางสนาม
ใช่จุดจุดเดียว
ถูกไหมฮะอืม
เข้าแถวปุ๊บเนี่ยเรามองเห็นเลยเราเอ็กซเรย์เลยปุ๊บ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 
อืม
นะเราเดินไปเลยตึ้มแล้วเข้าหน้าเลยตีผมหวดเหล็กแป๊บงออ่ะ
โอ้โห
จริงๆเข้าหน้าแตกยาวเงี้ย
จะดอกแรกนี่คือเข้าหน้า พอพอคู่กรณีโดนปุ๊บเขาล้มเลยไหม
เขาล้มเลย
เขาล้มเลย
แบบเซไม่แบบไม่ไม่ไม่ล้มแบบเอียงไม่นอนนะเขาจะเซ
อ่ะฮะเสียอาการ
อ่าเสียอาการอ่ะ
หลังจากนั้นเราก็ก็เล่นเท่าที่หน้าที่หัวหมดเลย
ไอ ผมเล่นตีหน้าอย่างเดียว
โอ้โห ทั้งหมดกี่ทีแต่ไหน
โอ้ยนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนเลยเหรอ
นับไม่ถ้วนแหละก็กระโหลกแตกอ่ะ
แล้วเขาได้หล่นไปกับพื้นไหม
หล่นเนี่ยนอนนอนเนี่ยนอนหมอบเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในช่วงที่เราตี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 เนี่ยคือรอบข้างอ่ะ
เขาก็ยืนดูไม่ไม่กล้ามาเข้ามาช่วยหรอก
อืมเราก็ตีอยู่งั้นอ่ะ
ใช่ผมนะผมเมื่อก่อนผมไปรับจ้างตีเขาเนี่ยผมไม่ค่อยตีไปปลายหนึ่งผมตีไปปุ๊บเนี่ยลูกเล็กเด็กแดงก็ไม่กล้าแล้ว
เจ้าที่เห็น
คือเขามา
ครับ
แล้วให้เรากิ้งกิ้งครึ่งวันกิ้ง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 เมาแล้วเมาอีกเมาจนส่างแล้วส่างอีก
อืมแล้วคนที่เราตีอ่ะ
ไปพบอ่ะ
แล้วสลบหมดสติไปเลยป่ะ
ไม่หมดสติแต่ออกบานนอก
อืมณเดี๋ยวนั้นเลย
นะเดี๋ยวนั้นเลย
โอ้โหทีนี้ก็กิ้งเราก็โดนความผิดกิ้งไปกิ้งไปแล้ววันนั้นได้กินข้าวไหม
ใช่ กิ้ง ไม่ได้กินเลย
คนอื่นก็เข้าโรงเรียนกันไป
ใช่เขากินไม่ลงอ่ะกิ้งขนาดนั้นกินลงอ่ะโอ้โหกิ้งไปกับสนามบอลไม่ตาใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะ
อืม อืม
กิ้งไม่ว่าพวกเล่นทีมสุดประตูเลยเข้าประตูออกประตูเข้าประตูออกประตูเลย
สุดเลยเหรอ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้โดนฝึกโดนฝึกระเบียบเรียบร้อยแล้วโดนทำโทษเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างกับกับชีวิต
จะ ดีขึ้นนี้โอ้โหไม่ได้ใส่เสื้อผ้ารีดอะไรนู่นนี่นั่นเสื้อผ้ารีดตามมาแล้วสั่งด้วยเฮ้ยเสื้อผ้ารีดหน่อยนู่นนี่นั่นเอ้าตุ
อ๋อ แบบนี้เลยเหรอ
ทันใจ มันรวดเร็วจริงบ้านไม่ตาย
จาก เด็ก no name no name เดินไปเดินมาไม่มีใครสนใจ
อ่า ใช่
พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปปุ๊บ
ทีนี้ก็เริ่มมีแบบ
เสื้อผ้ารีดอัตโนมัติเลย
เอออัตโนมัติเลยมีห้องซักรีดนะ
เออ
พวกขนมปงขนมปังอะไรโอ้ยมีโปรเซสเออ
เหรออ่ะพอมีของนู่นนี่นั่นมาเอื้อประโยชน์เราอย่างนี้ตอนนั้นเราคิดยังไง
ใช่ เฮ้ยมันจะดีเหรออะไรเงี้ยเราก็กลัวว่ามันจะเลยเถิดไปเปล่าคนอื่นมันจะมองไม่ดีมั้งอะไรประมาณนี้
อ่า อืม
ผมคิดว่าเหนือฟ้ามันก็ยังมีฟ้ามันก็ยังมันก็ยังมีคนอื่น
อืม แต่ใครที่หยิบยื่นของให้เราเราก็รับ
ใช่
ถูกไหมฮะ
เรารับด้วยแบบ
พวกกัน
ฐานะเพื่อนฐานะพวกผมไม่ได้รับฐานะว่าโอ้โหยิ่งใหญ่อะไรไม่ใช่ผมตีคู่กับนี่เลยนะบางปะเลยนะ
อืม ครับ สมชายร้อยแรงม้านะ
นั่นแหละนะผมตีคู่กันเลยนะ
อืม ตั้งแต่บ้านเมตตาเลยเหรอ อ่าแล้วหลังจากเหตุการณ์เนี้ยถ้าที่ตีเขาไปเนี่ย
ใช่
เราก็เริ่มเริ่มมารับงานแล้วเหรอ
เริ่มมารับงานบ้านกรุณาเนี่ย
อ๋อก็คือว่าตอนอยู่บ้านเมตตาคือเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ
ก็ แผลเดียว
แผลเดียว
คือเราฉายแผลนั้นแผลเดียว
หลังจากนั้นเราก็ตัดสิน
ใช่
ตัดสินเท่าไหร่ฮะรอบนี้เก้าขวบกับคดีจำหน่ายสองร้อย
ผมตัดมาตอนนั้นสี่ปีมันมีมันมีสูงต่ำใช่ไหม
อ่าฮะ
สูงต่ำแล้วตอนนั้นเราอยู่บ้านเมตตาเราก็เกเรบ้านกรุณาเราก็ยังได้สูงต่ำอยู่นะเออแล้วผมมาปล่อยในสองปีหก
อืม
แต่ปล่อยนู่นนะอุเบกขาเนี่ยบนห้องมืดอะ
อืมอ๋อแสดงว่าบ้านเมตตาเนี่ยคือคือเราอยู่บ้านเมตตาเราย้ายไปบ้านกรุณาก่อน
ใช่
ยังไม่ตัดสินถูกไหม
ใช่เขาเอาเอาผมส่งไปไง
เอ้า เพราะอะไรอ่ะ
ตอนนั้นเริ่มเกเรแบบว่าหนักหนักหนักขึ้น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 แบบว่าเด็กในสารเด็กก็รู้อยู่
นะฮะ
อ่ะโคกโคกโคกเนี่ย
อืมอืมอืมชื่อเราปากต่อปากปากต่อปากไปเข้าหูเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่
มีเรื่อง ใช่ ปากต่อปากใช่ กลายว่าเรามีอิทธิพลอีกทีนี้
อืม
แล้วเขาเอาเราย้ายหลอกเราไปขึ้นศาล
อืม
นึกออกป่ะแล้วบอกมึงไปนี่เลยนะไม่ต้องกลับมาห้องนี้แล้วนะ
ครับ โอ้ หลอกเราเนี่ยออกไปออกไปศาล
ใช่
เราก็นึกว่าตัดสินแต่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
ไปส่งที่บ้านกรุณาซึ่งก็คือสิบหกไร่
ใช่ สิบหกไร่เลย
โอ้โหไปงานตอนนั้น
โอ้โหยิ่งกับบ้านไม่ตายอีก
อ่าต้องบอกก่อนว่าเราเราย้ายไปบ้านกรุณาเนี่ยมันเป็นในนามของขาใหญ่บ้านเมตตาแล้ว
ใช่ทีนี้ก็มาเช็คของมาเลยนี้พวกขายใหญ่เนี่ยพวกขึ้นเขาขึ้นเย็นกันนี่
อืม ครับ ครับ
ทุกหอเขาขึ้นเย็นกันได้นี่พวกมีหน้าที่
ครับ
เขามาเช็คแล้วก็เฉยๆแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วใครชื่อนาย
เฮ้ยใครเสือในวะ
เออแล้วบอกหอของเบ้งครับโอ้ยหน้าตามดีนี่หว่านู่นนี่นั่นแล้วบ้านอยู่ไหนหอราชบุรณะครับแต่ราชบุรณะนั้นไอ้หมูอยู่หมูหมูบ้า
หมูบ้าหมูบ้าราชบุรณะอยู่อืม
ใช่อยู่ มันแบบบอกที่นี่โรงเลี้ยงเลยนะเพราะคนใหม่ต้องเข้าไปโรงเลี้ยงมากินข้าวใช่ไหม
ครับ
ก็เดี๋ยวบอกตรงโต๊ะเลยใครแตะมันก็เหมือนแตะกูอ่ะไม่เชื่อก็ลองดูไอ้หมูพูดคำเดียวเลย
อืมหมูบ้าออกตัวแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะมันรู้จักผมแดงนอกนะไอ้หมูอ่ะคำเดียวเลยแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปอยู่อยู่ด้วยกันไงหมู
หมูอยู่หออะไร
แต่หมูอยู่หอสอง
แล้วเราอยู่หอ
ขึ้นหอห้า
หอเราเข้าหอห้าตอนนั้นหอห้าเป็นบ้าน
ของเตยเยอะ
บ้านใครบ้าง อื
ของเตยพวกเชื้อเพลิงเยอะพวก
ม ครับ
ห้วยฝางเยอะหอห้าหอสี่เนี่ยแต่เด็กฝั่งฝั่งราชบุรณะนี่คือว่ากระเด็นมาอยู่นี่หอสามนู่นนี้
อืมครับ
เราก็ไปอยู่จนจะว่าเขาคิดผมเด็กของเตยอ่ะไหนใครแกล้งบ้าใครอยากเป็นยอดบ้าตอนที่เราวิ่งกันแล้วนะอ่าแล้วพวกมีหน้าที่มันก็เหนื่อยใช่ไหมพอไล่ต้อนเราอะไรเงี้ยเราไม่วิ่งอ่ะ
ครับ <laughs> เขาให้วิ่งเราไม่วิ่ง
เออเขาเขาไม่วิ่งเราไม่วิ่งอ่ะ
เออ
แล้ววันไหนพ่อตู้มาก็โอ้โหวิ่งเหนื่อยอ่ะ จริงป่ะ
ศาลเด็ก
โอ้
กลัวคนเดียวเลย
เออใช่เพราะสู้มาวิ่งไงแล้วใครจะวิ่งผมไม่วิ่งผมก็หลบทีนู่นทีนี่ทีด้วยพวกนี้ในทีมก็เห็นเราหลบมันขึ้นหอขึ้นหอไปมันก็
ไม่อยากเจอหน้าเลย เพราะถูก เอาล่ะทีนี้พอกติกาศาลเด็กเนี่ยใครที่
อ่า ใช่
ให้วิ่งตอนเช้าไม่วิ่งออกลูกอู้ออกลูกเหลี่ยมก็คือจะจดชื่อไป
อ่า น่ะ ใช่จดชื่อไป
แล้วจะขึ้นไปเคลียร์บนหอถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
เอาล่ะเสือใน
มันก็มีชื่อผมจะมาเก็บยอดผมว่าไม่เก็บเก็บอะไรอ่ะ
อืม
อ่ะงั้นมึงยังเป็นยอดบ้าไปเลยมันก็จะเล่นเราไป
เออ
อ่ามียอดบ้าออกไปแล้วก็ออกไปอ่ะเราก็ยอมให้มันเตะ
อ่ะฮะ
แม่งจรวดเอาเราหลังสามทีเนี่ย
จรวดที่นี้ก็คือนั่งคุกเข่า
ก็นั่งภูเขาหลังเงี้ย
อ่าเนี่ยผมนั่งคุกเข่าปุ๊บนะ
ใช่
อ่าแล้วคนที่มาทำโทษก็คือว่า
เข่าเขาหน้าอกเราอ่ะ
อ่านี่เห็นไหมนะฮะก็จะเข้าเข้าตรงนี้
เข้าลิ้นปี่อ่ะ
อ่าถูกไหมอ่าปุ๊บทั้งหมดสามที
ใช่ สามทีแต่คนอื่นน่ะโดนเยอะกว่าที่เราที่เราโดนไง
อ้าวเพราะอะไรอ่ะ
คือผมให้แค่นั้น
อ๋อเราบอกเลยเหรอเราบอกขาใหญ่เลยผมให้แค่สามทีนะ
อ่าผมถือว่าผมก็ให้ให้ยอดเหมือนกันตรงอื่นผมไม่รู้ว่าจะให้มากให้น้อยแต่ผมผมไม่ให้ผมให้แค่นี้
แล้วคนอื่นโดนมากกว่าสามทีแน่นอน
โดนเนี่ยโดนมากกว่าสามทีอยู่แล้ว
ถูกไหม อืม
เขาไม่กดเราเป็นโหลเราไม่ตายเหรอ
ก็นั่นน่ะดี
ใช่ป่ะ
อ่าแล้วสามทีของเสือในนี่เป็นไงเรารับทีเดียวเลยไหม
ผมรับเลยแบบแอนโนขึ้นรับไปเลยแต่พอเข่าผมทีที่สี่ผมผม
อืม อ่า คือหลบแล้วบิดแล้ว
หลบเลยผมบิดเลย
เออ
บอกไม่มีหรอกคำที่สี่เจ้าที่ตีผมแค่หกทีเอง
เออ อืมเราบอกอย่างนี้เลย
<laughs> เออ
แล้วเขาก็ไม่ทำอะไรเราเลย
ใช่คือว่าเรากระด้างกระเดื่องแล้วอะ
เออ
เหมือนเรากระด้างกระเดื่องอะ
ครับแต่ถ้าเป็นเนี่ยก็ถึงบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยถ้าสถานพินิจเนี่ยมีอาการหรือยึกยักยักเนี่ยน่าจะโดนเซ็กหมู่นะ
ใช่ใช่
ถูกไหมแต่เสือในเซ็กหมู่ในที่นี้คือโดนรุมกระทืบนะครับนะพวกขาใหญ่พวกอะไรเงี้ยจะรุมกระทืบ
ใช่ ไม่ได้มาคนเดียวมาเขามาเป็นแท็กทีมอ่ะ
อ่าเขาจะมาเยอะอยู่แล้วพวกซามูยอดบ้าอะไรมาเยอะแยะแน่นอน
โอ้โห พวก ลองของอยากลองของอยาก
แต่เสือในก็รู้ใช่ไหมว่าถ้าถ้าเรากระด้างเดือดมาเนี่ย
ผมรู้ ผมรู้อยู่แล้วรู้ชะตาตัวเองอยู่แล้วว่ามันมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืมแต่เราจะให้แค่สามอ่ะ
อ่าแต่เราให้แค่สาม
เออ
เราไม่สนใจหรอก
สุดท้ายเป็นไง
ก็ไม่มีใครกล้าอะไรผม
อืม
เออเป็นเป็นอย่างนี้จริง
ครับ
คนในบ้านผมเนี่ยเด็กราชบุรณะนะ
อืม ที่อยู่ในหอห้าเนี่ย
อ่าหอห้าเนี่ย
อืม
ไปโดนตบผมว่าไหนใครตบมึงนี่มึงไปบอกไว้ไอ้ของพวกนี้มันเป็นเพื่อนเราเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นลูกบ้านเราอยู่กันแบบพี่น้องอะ
ครับเราไม่มองกันแบบพ่อบ้านลูกบ้าน
ผม ไม่มีแบ่งชั้นวรรณะคือว่ากินก็เหมือนกันหมด
อืม ครับ
เออมันเล่นบอลมั้งน่าจะเออเรื่องเล่นบอลเลยแหละบอลเตะ
บอลที่เล่นกันเนี่ย
เนี่ยการกีฬาเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
ก็คือว่ามันแหน่บอลก็เล่นแรงก็มีน้ำโมโหใช่ไหม
อ่าก็มีกระทบกระทั่งเป็นเรื่องปกติ
ไอ้พวกนี้ก็อ่าเรียกไปตบ
อืม
ถามมันตบมึงอะไรบอกมันไม่รู้เลยเนี่ยอยู่ๆมันก็เรียกไปตบเนี่ยมึงเดินมานี่กับกู
คนที่เรียกไปตบนี่คือพวกยอดบ้า
รุ่นตอนบ้ารุ่นใหญ่
อืมรุ่นใหญ่ยอดบ้าขาใหญ่ของเขา
ใช่แต่เราก็ไม่ได้สนใจหรอกจะขายใหญ่รุ่นใหญ่แต่มึงทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
อ่า ครับ
มันตบบอยบ้าทีหนึ่งว่าตบเป็นสิบทีอ่ะใช่ป่ะ
เอาที่ตบเป็นสิบทีเลยปั้งปั้งเขาไม่สวนเลย
อ่า ไม่สวนผมเลยมาสวนไม่ทันตบเบ้าเขาบ้องหูเลยตบแบบปุ๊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 บเลยผมก็บอกเนี่ยมึงจำไว้นี่กูไม่ใช่บ้านกูผมบอกอย่างเงี้ย
อ่า
เออ ขึ้นห้องไปคือเหมือนมันจะแก้
เอาล่ะทีนี้มันก็ต้องขึ้นห้อง
จะแก้รางวัลเราใช่ขึ้นขึ้นหอ
มันก็ต้องไปเจอกันบนห้อง
เพราะเขามีอิทธิพลเยอะจะมาเก็บยอดบ้านอีกผมบอกเฮ้ยติดกันเกินไปเยอะไปเปล่า
อืม
เดือนละทีสองทีก็พอแล้วมั้ง
ครับ
โอ้โหนี่นะอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งสองครั้งมันก็มันก็ไม่ใช่ จริงว่าคนเราอะ
อืมอืม
อะไรนี่อะไรอารมณ์ไม่ดีมันก็มาลงที่พวกผมอ่ะ
อืม
ผมจะตอรี่ทับหน้ามันด้วยจริง แหม
เอาเอาแผลที่ก่อนแล้วไอ้คนที่โดนตบหน้าเป็นสิบทีเนี่ยขึ้นไปว่าไง
จะให้แบบว่าเก็บยอดบ้าจะให้ยอดบ้าม้วนได้เกลียวกรอบได้ใช้เกลียวกรอบตีอะไรเงี้ย
อืม อืมอะไรเกี่ยวกอบตีเดี๋ยวน้องๆไม่รู้
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ม้วนเลยม้วนแบบว่าให้หนาๆเลย
อืมอืมอืมม้วนเหมือนถักเปียนะอืม
แล้วคิดเลย ใช่แล้วมันหนักจริงนะมันแน่นจริงนะให้เรากิ้งแล้วมันก็ตีตีเราตีตีเราให้มันกิ้งให้กิ้งเร็วอย่างเงี้ย
อืมคือกิ้งม้วนหน้าเหรอกิ้งแบบว่าเป็นอ่าตามยาวใช่ไหม
ตามยาวเลยนั่นแหละอีกคนก็จับขาเราเราก็จับขาอีกคนนึง
อืมอืม
คือว่าหกเก้าเนี่ยไปพร้อมกันน่ะ
อืมจะให้เราทำคู่ใคร
จะให้ทำเราคู่คนอื่นเราไม่ทำ
อืมอืม
ผมบอกขอสาเหตุหน่อยแต่ซ่อมเรื่องอะไรถ้ามีบาดแผลกับผมโดยตรงอ่ะก็บอกไม่เกี่ยวคนอื่นแต่ทำอย่างนี้มันไม่ได้เกี่ยว
อืม อืม ในการที่ทำซ่อมเราเนี่ยท่ามกลางของเอ่อ
คนเยอะๆอ่ะ
สถานพินิจ
ใช่สองสามร้อยคนเนี่ยบนหอนอนอ่ะ
เอ่อเด็กสถานพินิจหมดหมดเลยในหอห้าถูกไหมล้อมรอบมองมองตาเดียวเลยถูกไหม
ใช่ ใช่เราก็อายเราไม่อายอ่ะแกแกอายปะล่ะอายผมก็อาย
อืม ครับ ครับ
เนี่ยตั้งเรามาทำไมอ่ะให้เป็นยอดบ้า
อืม ครับ
เอามาประจานอ่ะเอามาอายอ่ะผมก็ถามเลยว่าถ้าเป็นแผลผมอ่ะกับแกแกก็บอกผมเลยแกไม่ต้องไปเรียกพวกเขามาซ่อมหรอก
อืม อื
เดี๋ยวคนอื่นเขารู้มันจะดูว่าผมไม่ดีถ้าติดใจแกบอกผมสะกิดผมเลยผมได้หมดอ่ะจะระบบไหนก็ได้ผมบอกเงี้ยเออ
ม เราพูดอย่างนี้เลย
พูดอย่างนี้เลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดมาจากตรงนี้
อืม อืมสาเหตุที่เราไปตบหน้ามันเนี่ย่
ใช หรือว่าแต่ไม่มีวิธีไหนที่จะเล่นเราไง
อ้าวก็ไม่แบบว่าเอ้ยออกมาต่อยกันตัวตัวก็ได้หรือขอแก้หน่อยอะไรอย่างนี้
พวกนี้มีหน้าที่กลัวอาย
อ๋อ
กลัวอับอายไม่เป็นไร
ถ้าโดนเราซัดเราสอยไปเดี๋ยวอาย
ใช่ ล่างๆโดนโดนเราไง
อืม
คนเห็นเยอะ
อืม
ไม่ได้คนในหอคนนอกหอก็เห็น
ครับเนี่ยเขาถึงบอกว่าเขาเสียไปแล้วนะเขาโดนเราตบไปแล้วนะ
แต่เขารู้ว่าเขาไม่เสียไงจะจะมาแก้เรามาแก้บนหอมันไม่ใช่
อ่าแล้วบทสรุปเป็นไงสุดท้ายเราก็ไม่ทำ
ใช่ป่ะ ไอ้พวกนั้นก็กิ้งเป็นคนละรอบบอกไม่ต้องกิ้งหรอกมีอะไรมีกันแล้วใคร
เราไปบอกคนที่กิ้งอะนะอืม
อ่าใครจะกิ้งก็กิ้งไปเลยแต่กูบอกว่ากูไม่กิ้ง
อ่า เออเอาดิ
เพราะแผลมันมาจากกูมันไม่เกี่ยวอะไรพวกมึงอยากจะซื้อเรื่องอะเราขายเลยเราไม่เก็บไว้เราขายเลยเราบอกเราขายเลย
เออ <laughs> แล้วคนคุมวิ่งว่าไงสุดท้าย
นิ่งพอเจอตอเข้าไปนิ่ง
อืม ก็ไม่มีอะไรไป
ไม่มีอะไร
เอาล่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บมีพวกไซส์อะมารับจ้างให้รับจ้างให้เราตีนู่นตีนี่ตีว่าตีโจทย์อ่ะ
เอาแล้วทีนี้เข้ามาแล้วอันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วที่บ้านกรุณาอ่าก็คือรอบแรกรอบนี้แหละ
อ่า ใช่ ใช่ ด้วยความว่าเราไม่มีตังค์เราก็อยากมีตังค์
ครับ
เมื่อก่อนมันซื้อซื้อของได้หลังกำแพงหลังกำแพงก็ดึงเชือกอ่ะมีตังค์ก็ผูกไป
อ่า พวกอะไรพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างอ่าใช่ป่ะ
<laughs> ทุกอย่างอ่าใช่
อ่าอย่างสมัยนั้นสมัย
แต่ต้องใช้ตังค์สด
อ่าใช่ด้วยความแบบเราอยากกิน
อ่า อยากกินบ้าง
เอออยากกินบ้างอยากอยากรู้บ้างอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเฮ้ยนายเอาเปล่าเนี่ยกดไอ้เนี่ยทีเดี๋ยวให้ห้าร้อยหรือให้พันหนึ่งเลยเอาดิว่าแหม
อืม อืม อืม
มันของง่ายเราอยู่แล้วเราคิดเราคิดแบบนี้ไงเราเริ่มฟังไปเด็กอะ
ครับ เออ เราไม่ได้ประกาศหางานใช่ไหม
เราไม่ประกาศหางาน
คืออยู่ดีมีวันหนึ่งเนี่ยมีคนเดินหาเรามาจ้างเรางานแรกให้ทำอะไร
ใช่ก็มีคนมาจ้างเออ ตีเขาเอาแค่ตีแค่แบบเบาๆพอไม่ต้องอะไรมากมายคือว่าให้มันอายอะไรประมาณนี้
ตี อัตราจ้างเท่าไหร่ตีให้อาย
ห้าร้อยเอาไหม
ห้าร้อยนะครับน้องๆตีให้อายห้าร้อยนะสำหรับสถานพินิจรับเลย
อุ้ยห้าร้อยยิ่งใหญ่แล้วนะ
ครับเล่าให้ฟังหน่อย
ข้าวแถวกินข้าวยามเช้าเลย
ตอนเช้า
ตอนเช้าเลย
มันต้องมีการกินข้าวต้ม
ใช่เราก็หยิบเงินมาก่อนเลยปุ๊บเอาแค่เบาๆพอเขาบอกแค่เบาๆพอเราก็เดินไปที่หอสอง
อืม เราเดินไปพร้อมกับอะไร
พร้อมกับเหล็กแป๊บเลยหนึ่งอัน
เหล็กแป๊บอีกแล้วไปเอาไปไหนเหล็กแป๊บ
<laughs> นี่ช่างประปาไง
อืมเหล็กแป๊บยาวไหม
ก็ประมาณขนาดเนี้ยก็พอดีมืออ่ะ
โอ้โห อืมครับ
ผมก็ลากไปเลยโอ้เดินเดินซ้ายฝาซ้ายฝาแล้วกดเลยตึ้มปึ้มกดหน้าอย่างเดียวให้เห็นไง
ครับ
ถ้าไม่ตีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเราตีหรือเปล่า
อืม
จะมาโมเมกับเราไม่ได้
ครับ
เราตีอยู่ชัดเจนเลย
อืมให้เห็นเลย
ให้เห็นเลยคือเลือดสาดไปเลย นั่นแหละทีนี้มา
อืมตีเสร็จแล้วก็เดินกลับมา
เดินมาเข้าแถวเราเหมือนว่ามีอะไรขึ้น
อืม
ภายในไปเย็บแล้วเราเริ่มรับงานแล้วเนี่ยอ่ะแผลสองคือไปเจี๊ยบ
อ่าฮะ อืมแผลสองคือเจี๊ยบ
<laughs> งานใหญ่เลย
งานใหญ่นะเนี่ยแผลสองงานใหญ่นะเนี่ยแผลสองเนี่ยเกิดจากอะไรมีนายจ้าง
เออ ก็มีนายจ้างมีเหมือนเดิมพวกมารกิจก็คือว่าเย็บเนี่ยไปหยิบตัวงานเขามาออกลูกมาเฟียอีกจะชิงเขา
อืม อ๋อ อยู่ๆจะไปหยิบของเขาแล้วก็เอามาเอาเป็นของตัวเองเนี่ยนะ
และ ใช่
อืมก็เอาเอาของไปหมดเลย
เอาของหมดเลยก็ยังไม่ได้จัดแจงอะไรหรอกแล้วมันจะแบบมันเข้าตรงวันเที่ยงพอดีเที่ยงพอดีปุ๊บเรารู้นี่ว่าเจี๊ยบเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันชอบอยู่แป้นบาสนั่งอยู่แป้นบาสแบบตับมาตับอะไรเงี้ย
ถูกไหม นายจ้างมาจ้างให้เท่าไหร่งานนี้
พันหนึ่ง
พันหนึ่งนะ
อ่าเอาสิดีใจอ่ะ
อืม อืม
อุ้ยพาพวกไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแหม กินอิ่มก่อนเลยเผลอ
คิดอีกว่าได้หนึ่งพันบาทปุ๊บ
ใช่แล้วไปซื้อ
ไปใส่ถังเลยแล้วก็
ใส่ถังก็ม้วนเลยแหวถึงเที่ยงกินก่อน
กินก่อน
แหม
<laughs> แล้วนายจ้างบอกงานนี้ให้ทำยังไงบ้าง
จริงป่ะล่ะ ตีให้วิ่งเอาแบบให้ให้มีเลือดหน่อย
อ๋อ
ถ้าล้มไม่ล้มไม่มาซ้ำอะไรประมาณเนี้ยเรารู้สันดานเราวิ่งอยู่แล้ว
ครับ อืมขอซึ่งเราเคยเห็น
อ่าเราเห็นบทบาทของแต่ละคนมาแล้วว่าอะไรยังไงอ่าใช่แต่ยุทธภพนี้มันก็แห่เราเห็นกันหมดจริงป่ะ
อ่า ใครเป็นยังไงอืมอืม <laughs> ยุทธภพยุทธภพ
แหม อ่าจริง
เออ
มันหนีกันไม่ออกอยู่ในโลกสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ่ะทีนี้ไปกินเตี๋ยวกันเรียบร้อยแล้วพวกเพื่อนฝูงในวงในบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงแล้วเที่ยงปุ๊บเอาละ
อ่า อ่าเราก็ ดำเนินการเลย
อาวุธคืออะไร
แป๊บเหมือนเดิม
อืมเป้าหมายอยู่ที่
เป็นบาสตัวหลังเลยกับพวกเด็กๆเขาพวกหน้าอ่อนเขาเลยนะเราก็กดเลยปึ้มเข้าหน้าเนี่ย
อืม ครับ เข้าหน้าทีแรก
ใช่ทีแรกเข้าหน้าเลยมันตีไปสักสามทีมันก็วิ่งไปลื่นล้มใต้ราวผ้าเนี่ยแต่เราไม่ได้ตามไป
ครับ ไม่ได้ตามไป
ใช่แต่เราคิดว่ามันต้องไปเอาเหล็กมาแก้อะไรเงี้ยการเด็กพลาดไม่ได้เนี่ยพลาดก็คือยับเหมือนกันหลังจากนั้นประมาณสามอาทิตย์สองอาทิตย์มาถามเราไอ้มันตีเรื่องอะไรเนี่ยนู่นนี่นั่นแล้วอ๋อมึงต้องรู้หรอกเดี๋ยวรู้ไหมฮะ
อืม อืม
เออเดี๋ยวสักวันก็จะรู้เองว่าเราพูดไม่ได้ว่าเอ้ยเขาจ้างเรามานะ
ความที่โดนตีไปนะก็อยากจะรู้ว่ามันตีเรื่องอะไรทั้งๆที่กูก็ไม่ได้ไปทำอะไรมึงเลย
อ่า ใช่เพราะ มันกับเราก็ไม่ได้มีแผลกัน
อืม
อืม
คือผิดอย่างเดียวคือผิดที่
ไปหยิบของเขามา
ไปหยิบงานเข้ามาแล้วก็มีคนจ้างเราไป
ใช่ ใช่
สถานนี้ก็มีนะจากปากเสือในเลย
เด็กอ่ะ มันไม่คิดได้หรอกเรื่องสนุกไปวันๆผู้ใหญ่ยังมีกอก่อนที่จะจุดชนวนเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โห
อืมครับ อืม
ทบแล้วทบอีกทบแล้วอยู่ใครอยู่หนุ่มมาจะจะรู้เลยโอ้บินยังไงอย่างหนังจีน
อืม อืม
โอ้โหไปหนุ่ม
อันนี้เหตุการณ์ที่สองไปแล้วคือชื่อเสียงเราก็เริ่ม
เริ่มกระชอนขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกผมมาเสือในตีคู่กับบางป่าเนี่ย
อ่าเสือในเสือใน อ่าอ๋อก็คือว่าแต่งานเวลางานที่เราออกไปเนี่ยเวลางานเราออกไปเนี่ยออกคนเดียวฉายคนเดียว
ผมก็อยู่ด้วยกัน ผมออกผมฉายคนเดียว ผมฉายคนเดียวตลอด
ถูกไหมฮะ
เขาหมายหัวเราคนเดียวแล้วทีนี้ นึกออกว่า
คือเข้าตาแล้ว
ใช่
เข้าตาแล้วในความที่เราเดินแรงเฉิดฉายเหลือเกินเริ่มหมั่นไส้เราแล้ว
พวก ใช่ เริ่มเหมือนไส้เราแล้ว
เอาละครับน้องๆทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นเริ่มจะปิดเราเราก็เฉยๆแล้วก็
อืม แล้วเรารู้ไหม
เราก็เราก็ระแวงตัวตลอดเราไม่ได้ฟุ้งซ่านหรอกคือว่าเราป้องกันตัวไว้เราก็ไม่อยากให้พลาดพลั้งถ้าพลาดพลั้งมามันก็มันไม่มีใครดูแลเราหรอกจนว่าเนี่ยผมก็ปล่อยไปรอบนั้น
ว่าว่าเริ่มแล้ว อืม อืมด้วยความที่เราระวังตัวด้วยเราไม่มีเผลอใจไม่มีอะไร
ใช่วาง ใช่แล้วแล้วอย่างคือเราวางตัวดีด้วยเราไม่ได้ไปเกเรเกะกะอะไรใคร
โหต้องบอกว่าประสบการณ์รอบแรกคือบู๊ตั้งแต่แรกเลยนะสำหรับเสือในนะ
ผมเริ่มบู๊เนี่ยใช่คือว่าผมดื้อด้านมาตั้งแต่แรกอะแต่ผมดื้อทรงแบบดื้อเงียบอะ
อืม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  นะฮะ
อ่าผมไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไง
อืม
เขาลบเราเราก็เคารพเขาไม่ต้องอายุเยอะหรืออายุน้อยหรอกเขาให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติเขาคนเรามีเกียรติทุกคนอ่ะ
ครับ อืม อ่ะแล้วกับว่าเข้าไปปีสามสี่ปล่อยมาปี
นะ สองปีอ่ะสองปีหกอ่ะ
สามแปดก็คือว่าจากสี่ปีหกมันมีขั้นต่ำขั้นสูงถูกไหม
อ่าเมื่อก่อนฐานเด็กเขามีขั้นต่ำขั้นสูง
อ่าติดไปติดมาก็เหลือแค่
สองปีหก
สองปีหกเอาล่ะทีนี้การคิดการอ่านของเสือในเป็นไงบ้าง
ก็ออกไปก็เกมไปกลายเป็นฮึกเหิมแล้วได้ใจทีได้ใจ
กับกายไม่กลัวแล้วในการที่โดนจับ
ออกมาแล้วก็สายตั้งอีกนู่นนี่นั่นนะ
ออกมาปุ๊บจับเลยเหรอ
ใช่คนเราไม่มีอะไรอ่ะเราไม่มีอะไรเราจะไปฉกฉีวิ่งราวอ่ะมันก็ไม่ใช่และนิสัยเรามันไม่มีอยู่แล้วแบบนั้น
ลักเล็กขโมยน้อยคือไม่เอาเลย
ใช่ ยิ่งบ้านเพื่อนเนี่ยเราไปเนี่ยเรายังไม่กล้านอนเลยอย่างเพื่อนเราเนี่ยรู้นิสัยสันดานเราว่าเป็นไงผมไม่กล้าเข้านะ
เพราะอะไร
ผมกลัวใจเพื่อนนะ
กลัวใจเพื่อนหมายถึง
แกหยิบของอะไรไปเงี้ยฮะเอาไปขายเอาไปอะไรเงี้ยแต่จังหวะ
อืม
เราไปเราซวยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ อื มเข้าใจแล้วอืมก็เสือในก็เป็นคนระวังตัวมาตลอดเลยนะทุกๆเรื่องเลยนะ
ใช่ ทุกเรื่องเพราะผมเป็นคนที่อยู่นอกผมไม่กินเหล้า
ในการเป็นอยู่ ครับ
ผมไม่กินเหล้ากินเบียร์นะเกิดมาผมไม่เคยกินเหล้ากินเบียร์
อืม
แต่ของเมาอยู่ใน
เอาหมด
ให้หมดเอาหมด
อ่ะในความที่เราไม่คิดอะไรเนี่ยออกมาเราสาดเลยก็เข้าวงจรเหมือนเดิม
ใช่ เข้าวงจรเหมือนเดิมแล้วเข้าโคจรเหมือนเดิม
ใช้ด้วยค้าด้วย
ใช่อ่าหนักขึ้นกลายว่าหนักขึ้นมันอยู่ที่จังหวะและโอกาสที่เราพลาด
ครับ เสือในกับกับหนูฮกซุนก่อนมีมีเรื่องอะไรแบบเผาๆกันไหมมีไหม
เรื่องหน้าอ่อนจะไม่ยอมแพ้เราอะไรเงี้ย ก็พยายามสีสีสีตลอดอ่ะเจอเดี๋ยวพี่ปล่อยอยู่กับเราเลยนะอะไรเงี้ยอ่า
คือน้องน้องเขาน้องใคร
น้องผมอยู่กับผมใช่อยู่กับผมดิ
น้องเราเหรออยู่กับเราเหรอแต่หนูเนี่ยเพื่อนเพื่อนรักเรานะ
เพื่อนรักเราเราไม่ได้หวงหรอกแต่สะกิดทุกวัน
แสดงว่าน้องคนนี้คือเต็งมาก
โอ้โห
น่ารักมาก
สุดดิ่งแล้วถามทกซุนดูเด็
สำหรับ เอฟ ซี ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ เอ็กซ์ เอส S M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่หนึ่งร้อยตัวเท่านั้นนะครับอ่าใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ